สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ หงแดงขยับเปิดฉากเจอซาร่ายอคาเรสหอกระเบิดฟอร์มเสือนอกชี้ตัวแทนนูนเยสที่จ่อย้ายซบนาโปลีลิเวอร์พูลเอาจริงเปิดฉากเจรจาอย่างเป็นทางการกับสปอร์ติ้งลิสบอนและตัวแทนของวิกเตอร์ยอคาเรสแล้วตลาดการสแกนนักเตะร้อนรุขึ้นมาทันทีนะฮะเมื่อสื่อยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสอย่าง ซี เอ็ม Journal รายงานมาว่าลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดได้กระโดดเข้าร่วมวงล่าลายเซ็นของวิกเตอร์ยอคาเรสก่อนหน้าฟอร์มพระกาฬของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างเป็นทางการแล้วสถานการณ์ของดาวยิงทีมชาติสวีเดนในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังเป็นมหากาพย์ที่น่าติดตามนะครับหลังจากเจ้าตัวไม่พอใจสโมสรอย่างหนักโดยกล่าวหาว่าเฟเดริโก วานเวเดประธานสโมสรผิดคำพูดที่เคยตกลงกันว่าจะยอมปล่อยตัวหากมีข้อเสนอราว เจ็ดสิบ ล้านยูโรเข้ามาแม้ค่าสัญญาจริงจะสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรก็ตามนะครับ ความขัดแย้งบานปลายถึงขั้นที่ประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนออกมาปฏิเสธข้อตกลงดังกล่าว และกล่าวหาตัวแทนนักเตะว่าใช้กลยุทธ์แบล็กเมย์เพื่อบีบให้ย้ายทีมซึ่งทำให้โยโคเรสตอบโต้ด้วยการประกาศกร้าวว่าจะไม่กลับมารายงานตัวช่วงปรีซีซั่นหากอนาคตยังไม่มีความชัดเจน ท่ามกลางวิกฤตนี้เองนะฮะหงแดงได้สบโอกาสเข้าไปเจรจาโดยรายงานระบุว่าผู้บริหารระดับสูงของลิเวอร์พูลได้สั่งการให้ตัวกลางเข้าไปสอบถามราคาที่แท้จริงซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรและได้เปิดการเจรจากับฝั่งนักเตะไปพร้อมกันแล้วแต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นฟิลิเป้ อันโตนิโอ เฟเรรานักข่าวชื่อดังได้ให้ทัศนะที่อาจเขย่าความรู้สึกของเหล่าเดอะค็อป วิกเตอร์โยโคเรสคือหนึ่งเป้าหมายของลิเวอร์พูลเพื่อเสริมแนวรุกและอยู่ในลิสต์ที่จะเข้ามาแทนที่ดาร์วินนูเยสอดีตนักเตะเบนฟิก้าที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับนาโปลี การไล่ล่าครั้งนี้ไม่ง่ายเมื่อทั้งอาร์เซนอลและคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนยูต่างจับจ้องสถานการณ์และพร้อมเปิดศึกนอกสนามเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของดาวยิงที่ซัดไปถึง เก้าสิบเจ็ด ประตูจาก หนึ่งร้อยสอง นัดตลอด สอง ฤดูกาลกับสปอร์ติ้งลิสบอนต้องจับตาดูว่าลิเวอร์พูลจะปิดดีลครั้งสำคัญนี้ได้สำเร็จหรือไม่และมันจะหมายถึงการปิดฉากเส้นทางในถิ่นแอนฟิลด์ของดาร์วินนูเยสจริงหรือไม่ หงแดงนอนมาย้ายแน่นอนนะครับพลูหันลิเวอร์พูลเต็งจ๋าคว้ามาร์เกฮีของคริสตัลพาเลซเสริมหลังบ้านหงเต็งจ๋าลิเวอร์พูลถูกยกให้เป็นเต็งจ๋าคว้าตัวมาร์เกฮีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้หลังแนวรับทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบสี่ ปีเหลือสัญญาแค่ปีเดียวและพาเลซอาจเปิดทางขายเพื่อปรับโครงสร้างของทีมหลังคว้าแชมป์เอฟเอคัพพร้อมติดตั๋วไปลุยยูโรปาลีกกำลังทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบสี่ ปีเหลือสัญญากับดีอีเกิลอีกเพียงแค่ปีเดียวและเคยถูกนิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอถึง สี่ ครั้งเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมารวมถึงข้อเสนอสูงสุดถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์เมื่อกลางเดือนสิงหาคมปีก่อนแต่ถูกปฏิเสธไปอย่างไรก็ตามกับหลังฤดูกาลที่โดดเด่นต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกและโชว์ฟอร์มกับทีมชาติอังกฤษดีๆทำให้บริษัทรับแทงพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นตัวเต็งอันดับที่หนึ่งในการคว้าตัวมาร์เกฮีโดยอัตราต่อรองการจ่ายอยู่ที่ สี่ต่อเจ็ด ทั้งเจ็ดจ่ายสี่ไม่รวมทุนหลังจากมีปัญหาความต่อเนื่องในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทั้งจากอาการบาดเจ็บของอิบราฮิมาโกนาเต้และอายุที่มากขึ้นของเวอร์จิล ฟานไดค์ในวัย สามสิบสาม ปีว่ากันว่าหงแดงครับจะไม่มีปัญหาเรื่องค่าตัวแน่นอนโดยเพิ่งที่จะขายจาเรลคอนซ่ากับเบอร์เลเวอร์คูเซ่นในราคา สามสิบ ล้านปอนด์และกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงทีมยุคใหม่ในยุคของอาร์เนอร์สล็อต หนึ่งจุดศูนย์ อัตราต่อรองทีมใหม่ของมาร์เกฮีในร้านรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับเต็งหนึ่งลิเวอร์พูลสี่ต่อเจ็ดเต็งสองนิวคาสเซิลสี่ต่อหนึ่งเต็งสามสเปอร์สิบสองต่อหนึ่งเต็งสามร่วมเชลซีสิบสองต่อหนึ่งเต็งสี่อาร์เซนอลยี่สิบสองต่อหนึ่งเต็งห้าบาร์เซโลนายี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับ ด่วนแอนฟิลด์ระส่ำมาดริดจ้องฉกโกนาเต้ถูกเหลือเชื่อแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ศพช่องเจอจานสัญญาฉบับใหม่ล่มโอ้ยมันมาอีกแล้วพี่น้องมันมาอีกแล้วบักเรอัลมาดริดมาอีกแล้วมาดริดเอาจริงนะครับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเตรียมยื่นข้อเสนอสุดช็อกเพียง ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ข่าวร้อนสะเทือนแอนฟิลด์เมื่อมีรายงานมาว่าเรอัลมาดริดยอดทีมแห่งสเปนเตรียมฉวยโอกาสที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างอิบราฮิมาโกนาเต้กับลิเวอร์พูลถึงทางตันโดยการยื่นข้อเสนอที่อาจทำให้แฟนบอลหงแดงต้องปวดใจที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นนะฮะโอ้บักปอบเงยมักจอบนักเตะเฮาเถอะครับพ่อแม่พี่น้องสถานการณ์น่าเป็นห่วงนี้เกิดขึ้นเนื่องจากสัญญาฉบับปัจจุบันของโกนาเต้ที่รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายและการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่กลับไม่ราบรื่นรายงานจากคลับออฟไซด์นะครับระบุว่าปัญหาหลักอยู่ที่โครงสร้างค่าตอบแทนโดยข้อเสนอของลิเวอร์พูลเน้นไปที่โบนัสตามผลงานเป็นหลักซึ่งมันสวนทางกับความต้องการของฝั่งนักเตะที่ต้องการอัปเกรดค่าเหนื่อยพื้นฐานขึ้นไปแตะระดับ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้โกนาเต้ได้ปฏิเสธข้อเสนอเบื้องต้นไปแล้วช่วงโหว่นี้เองนะครับทำให้เรอัลมาดริดพร้อมเร่งเครื่องเพื่อดึงตัวปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสไปเสริมแนวรับในทันที นอกจากนี้ เปแอสเช ก็กำลังจับตาดูสถานการณ์อยู่ไม่ห่างนะฮะ นี่คือสถานการณ์ที่บีบคั้นลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ด้วยสัญญาที่เหลือเพียงแค่ปีเดียวทำให้สโมสรตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกระหว่างการยอมรับข้อเสนอที่ต่ำกว่าที่ประเมินเอาไว้โดยคาดว่าค่าตัวของโคนาเต้ถ้าอยู่ในตลาดต้องมี สี่สิบ ล้านปอนด์ขึ้นหรือเสี่ยงที่จะเสียหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดของทีมไปแบบไม่ได้อะไรเลยตามกฎบอสแมนในปี สองพันยี่สิบหก บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่บอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลต้องเผชิญอีกแล้วจะยอมตามข้อเรียกร้องเพื่อรั้งตัวโกนาเต้เอาไว้หรือจะยอมตัดสินใจขายเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ดีกว่าที่จะต้องเจ็บปวดกับการเสียเข้าไปแบบฟรีๆแฟนบอลคงต้องจับตาดูอย่างไม่กระพริบตานะฮะโอ้โห เอาอีกแล้วให้กูเครียดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดิวสุดเหนือชั้นหงส์พร้อมขายคอนซ่าสามสิบสี่ล้านปอนด์นะครับแต่พ่วงเงื่อนไขซื้อกลับห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์สานแผนสร้างทีมยุคสล็อตขายแต่ไม่ขาดลิเวอร์พูลยืนยันขายจาเรลคอนซ่าให้กับเบเออร์เลเวอร์คูเซนโดยค่าตัวรวมประมาณสามสิบสี่ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลครับกำลังเดินหน้าสร้างทีมยุคใหม่ของอาร์เนอ สล็อตอย่างเต็มกำลังล่าสุดสโมสรได้บรรลุข้อตกลงในการขายจาเรลคอนซ่ากองหลังดาวรุ่งอนาคตไกลให้แก่เบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อฤดูกาลก่อนโดยค่าตัวรวมประมาณสี่สิบหกล้านดอลลาร์หรือสามสิบสี่ล้านปอนด์ แต่เบื้องหลังเดียวนี้ซ่อนเงื่อนไขสุดเหนือชั้นอยู่นะครับที่แสดงเห็นถึงความเฉียบคมในการบริหารทีมยุคใหม่ทำไมถึงขายดีลที่สมเหตุสมผลทุกมุมมองแม้การขายกองหลังในวัยยี่สิบสองปีนะครับที่มีศักยภาพสูงออกไปจะดูน่าประหลาดใจแต่เมื่อพิจารณาในรายละเอียดนี่คือการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของลิเวอร์พูลค่าตัวที่ปฏิเสธยากการได้รับเงินถึงสามสิบสี่ล้านปอนด์สำหรับนักเตะที่เพิ่งลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกไปเพียงแค่สิบเจ็ดเกม ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอที่ยอดเยี่ยมโอกาสลงสนามที่จำกัดการต่อสัญญาของกัปตันทีมเวอร์จิล ฟานไดค์และการที่อิบรามาโกนาเต้คาดว่าจะยังอยู่กับทีมต่อไปทำให้โอกาสการสอดแทรกเป็นตัวจริงของคอนซ่าในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้มีจำกัดอย่างยิ่งบทเรียนในอดีตสโมสรเรียนรู้จากกรณีของนัทฟิลิปว่าการเก็บผู้เล่นไว้เป็นเพียงตัวสำรองฉุกเฉินนานเกินไปนั่นทำให้มูลค่าของนักเตะลดลงการขายในจังหวะที่เหมาะสมจึงสำคัญที่สุดเงื่อนไขซื้อกลับหมากเด็ดที่วินวินทุกฝ่ายไฮไลท์สำคัญของดีลนี้คือเงื่อนไขการซื้อกลับที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าลิเวอร์พูลสามารถเปิดใช้งานได้ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วยค่าตัวมากกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์นี่ไม่ใช่การยอมขาดทุนแต่เป็นตาข่ายนิรภัยชั้นเลิศหากในอีกสองปีข้างหน้าคอนซ่าพัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นกองหลังระดับโลก ลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะจ่ายเงิน ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อซื้อตัวเขากลับมา ซึ่งในเวลานั้นค่าตัวดังกล่าวอาจจะถูกกว่าราคาตลาดด้วยซ้ำแต่หากเขาไม่สามารถไปถึงจุดนั้นได้สโมสรก็ได้กำไรก้อนโตจากการขายเขาไปแล้วการย้ายทีมครั้งนี้คือหลักฐานชิ้นล่าสุดที่แสดงให้เห็นว่าแผนกการย้ายทีมของลิเวอร์พูลกลับมาทำงานได้อย่างเฉียบคมอีกครั้งภายใต้การสร้างทีมใหม่ที่น่าตื่นเต้นของอาร์เนอ สล็อตนะครับ ปิดฉาก สิบแปด ปี อดัม ลาลาน่าขวัญใจคลับและอดีตแข้งหงแดงประกาศแขวนสตั๊ดแล้ว พร้อมกับความสุดซึ้งถึงทุกสโมสร ยุติเส้นทางขาแข้ง อดัม ลาลาน่าในวัย สามสิบเจ็ด ปีนะครับประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการ ปิดฉากอาชีพนักฟุตบอลที่ยาวนานถึง สิบแปด ปีเต็ม วงการฟุตบอลอังกฤษต้องจารึกการอำลาอีกหนึ่งครั้งเมื่ออดัม ลาลาน่าอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษและขวัญใจของเจอร์เก้นคล็อปที่ลิเวอร์พูลได้ประกาศยุติเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลอย่างเป็นทางการแล้วในวัย สามสิบเจ็ด ปีปิดฉากการค้าแข้งที่ยาวนานกว่า สิบแปด ปีอย่างสมบูรณ์ ลาลาน่านะครับคือหนึ่งในฟันเฟืองชิ้นสำคัญที่สุดในยุคเริ่มต้นของเจอร์เก้นคล็อปที่แอนฟิลด์หลังย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันในปี สองพันสิบสี่ โดยสไตล์การเล่นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคนิคความขยันและความเข้าใจเกมทำให้เขากลายเป็นกำลังหลักโดยเฉพาะในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้ทีมคว้าตั๋วไปลุยสู้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะครับ แม้ช่วงท้ายอาชีพกับหงแดงจะถูกอาการบาดเจ็บรบกวนแต่เขาก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดประวัติศาสตร์ที่กวาดแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบเก้า และที่สำคัญก็คือการพาทีมยุติการรอคอย สามสิบ ปีคว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับสโมสร ในการประกาศอำลาลาลาน่าได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งผ่านโซเชียลมีเดียว่ามันบ้ามากที่คิดว่าทั้งหมดนี้เริ่มต้นเมื่อทศวรรษที่แล้วผมได้รับพรที่ได้ใช้ชีวิตตามความฝันเขากล่าวขอบคุณทุกสโมสรที่มีความหมายต่อเขา เซาท์แฮมป์ตันที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นและเหมาะสมที่จะจบลงเป็นสโมสรที่ผมเป็นหนี้ทุกอย่าง ลิเวอร์พูลโอกาสในการเป็นตัวแทนของหนึ่งสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและคว้าถ้วยรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไบรตัน บ้านของช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของผม ทีมชาติอังกฤษการเป็นตัวแทนประเทศของผมคือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ลาลาน่านะครับลงสนามกับลิเวอร์พูลไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นัดก่อนจะย้ายไปสร้างผลงานกับไบรตันและกลับไปแขวนสตั๊ดกับเซาท์แฮมป์ตันสโมสรแรกในอาชีพของเขาซึ่งการเริ่มต้นจากงานโค้ชในช่วงท้ายของอาชีพก็บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเราอาจจะได้เห็นอดัมลาลาน่าในบทบาทใหม่ข้างสนามในเร็วๆนี้นะฮะ ฟ้าผ่าลียงตกชั้นเส้นพิษการเงินเปิดประตูสู่แอนฟิลด์ให้กับมาลิกโฟฟาน่าเป้าหมายหงแดง ข่าวใหญ่สะเทือนยุโรปนะครับโอลิมปิกลียงยักษ์ใหญ่แห่งฝรั่งเศสถูกสั่งปรับตกชั้นจากลีกสูงสุดอย่างเป็นทางการแล้วเหตุจากปัญหาการเงิน ข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลฝรั่งเศสนะครับเมื่อโอลิมปิกลียงสโมสรยักษ์ใหญ่ถูกหน่วยงานกำกับดูแลทางด้านการเงิน ดี เอ็น ซี จี สั่งปรับตกชั้นจากลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ และไม่สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินมหาศาลกว่า ห้าร้อย ล้านยูโรได้ทันเวลาแม้สโมสรจะสามารถยื่นอุทธรณ์ได้แต่สถานการณ์นี้กลายเป็นโอกาสทองสำหรับลิเวอร์พูลในการคว้าตัวมาลิกโฟฟาน่าปีกดาวรุ่งพุ่งแรงที่ตกเป็นเป้าหมายในราคาที่น่าสนใจอย่างยิ่ง การตกชั้นของลียงนั่นหมายความว่าสโมสรจะถูกบีบให้ต้องขายนักเตะคนสำคัญออกจากทีมเพื่อพยุงสถานะการเงินของสโมสรและมาลิกโฟฟาน่าปีกทีมชาติเบลเยียมในวัย ยี่สิบ ปีคือหนึ่งในทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงสุดที่อาจจะถูกปล่อยออกมาในราคาที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญจากเดิมที่เคยมีมูลค่าประเมินสูงถึง สี่สิบแปด ล้านยูโร โฟฟาน่าสร้างความประทับใจอย่างมากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยผลงาน สิบเอ็ด ประตูกับ หก อาสซิสต์และแน่นอนว่าเขาต้องการลงเล่นในลีกระดับสูงสุดเพื่อโอกาสในการติดทีมชาติไปลุยสู้ศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก สิ่งที่ทำให้ดีลนี้น่าสนใจสำหรับ เดอะคัพ คือสัญญาณบวกที่ส่งตรงมาถึงแอนฟิลด์โดยอดีตเอเย่นต์ของนักเตะเคยเปิดเผยกับสื่อว่าทางเลือกจากใจของโฟฟาน่าก็คือลิเวอร์พูลก็มีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จตามรอยตำนานอย่างซาร่าและมาเน่ยิ่งไปกว่านั้นการที่โฟฟาน่าเพิ่งเปลี่ยนไปเซ็นสัญญากับ อาร์ โอ ซี Nation เอเย่นต์ชื่อดังระดับโลกยิ่งถูกมองว่าเป็นสัญญาณของการเตรียมย้ายทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับชะตากรรมของลียงครั้งนี้ได้จุดประกายให้ดีลของโฟฟาน่ากลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่แฟนบอลหงแดงต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดที่สุดในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขุนค้อนเล็งฉกอนาคตหงแดงเวสต์แฮมล็อกเป้าเทเลอร์มอร์ตันหงแดงพร้อมเปิดทางยุคผลัดใบเวสต์แฮมเอาจริงขุนค้อนจับตาเทเลอร์มอร์ตันอย่างใกล้ชิดนะครับมองเป็นเป้าหมายสำคัญในการสร้างทีมยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของเกรแฮมพอตเตอร์ตลาดการซื้อขายนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดชื่อของเทเลอร์มอร์ตันมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่เคยถูกคาดหมายกันว่าจะเป็นอนาคตของทีมกำลังตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพอย่างจริงจังของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่พร้อมมอบโอกาสครั้งสำคัญให้เขาในเวทีพรีเมียร์ลีกตามการรายงานจาก The West Ham Way สื่อใกล้ชิดสโมสรขุนค้อน ระบุว่าทีมงานของเกรแฮมพอตเตอร์กำลังจับตาสถานการณ์ของมอร์ตันอย่างใกล้ชิด และมองว่ามิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้คือจิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับแผนการสร้างทีมใหม่ ที่เน้นผู้เล่นอายุน้อยที่เปี่ยมไปด้วยเทคนิคและมีความเข้าใจเกมสูง ซึ่งมอร์ตันที่ผ่านประสบการณ์อย่างโชกโชนในเวทีแชมเปี้ยนชิพมาแล้วตอบโจทย์ทุกข้อ เส้นทางของมอร์ตันในถิ่นแอนฟิลด์ดูเหมือนจะตีบตันลงเรื่อยๆ ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตโดยการการลงสนามในทีมชุดใหญ่ที่จำกัดอย่างยิ่ง ทำให้การย้ายออกไปหาทีมที่พร้อมที่จะให้เขาเป็นศูนย์กลางของแผน คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเส้นทางอาชีพของเขาในเวลานี้ แม้เจ้าตัวจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในการเล่นแบบยืมตัวกับทั้ง แบล็กเบิร์นโรเวอร์ และฮัลซิตี้ก็ตาม การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแอนฟิลด์มีทั้งการปล่อยแข้งดังอย่างดาวินเวียต นัทฟิลิป และอาจรวมถึงแอนดรูว์โรเบอร์สันเพื่อเป็นการผลัดใบสร้างทีมใหม่ในยุคของอาร์เนอร์สล็อตอย่างเต็มตัว การย้ายทีมครั้งนี้นะครับจึงอาจเป็นสถานการณ์ที่ win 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 สำหรับทุกฝ่าย เวสต์แฮมจะได้นักเตะคุณภาพความเสี่ยงต่ำแต่มีศักยภาพสูง ส่วนลิเวอร์พูลจะได้เงินทุนเพื่อนำไปเสริมทัพต่อ และตัวของมอร์ตันเองก็จะได้เริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งอย่างเต็มตัวในลีกสูงสุด แม้แฟนบอลนะครับหลายคนอาจรู้สึกเสียดายนะฮะแต่ในโลกของฟุตบอลอาชีพที่การแข่งขันสูงนี่อาจเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดแล้ว และแฟนบอลหงแดงคงได้แต่จับตาดูและแอบหวังว่าวันหนึ่งแอนฟิลด์จะไม่ต้องนึกเสียดายเพชรเม็ดงามที่หลุดมือไป เราปิดท้ายกันที่หงตั้งอดีตโค้ชทีมชาติเวลส์คุมทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปี ร็อบเพจอดีตกุนซือทีมชาติเวลส์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเฮดโค้ชลิเวอร์พูลชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับโค้ชวัย ห้าสิบ ปีนะครับเคยนำทีมชาติของตนเองลุยศึกฟุตบอลโลกครั้งแรกในรอบ หกสิบสี่ ปี เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง หลังนำเวลส์เข้าถึงรอบ สอง ของศึกยูโร สองพันยี่สิบ แต่ถูกไล่ออกเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ โดยสมาคมฟุตบอลเวลส์หลังตกรอบคัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เพจอดีตกัปตันทีมชาติเวลส์ซึ่งติดธง สี่สิบเอ็ด เกมขึ้นคุมทีมชาติชุดใหญ่หลังผลงานอันน่าประทับใจกับทีมชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปี นอกจากนั้นยังเคยคุมทีมพอร์ตเวลและนอตแฮมตันทาวน์อีกด้วย ตอนนี้เพจนะครับเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลชุดยู ยี่สิบเอ็ด ปีแทนที่แบร์รี่รูตันโค้ชที่ได้รับใช้สโมสรแห่งถิ่นแอนฟิลด์มาอย่างยาวนาน อเล็กอิงกิงท็อปผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลกล่าวผ่านเว็บไซต์ของสโมสรว่าร็อบนำประสบการณ์การเล่นฟุตบอลและการฝึกสอนอันล้ำค่ามาสู่บทบาทสำคัญขณะที่ผู้เล่นดาวรุ่งมองหาทางเชื่อมโยงระหว่างนักเตะจากอะคาเดมี่กับผู้เล่นชุดใหญ่ ความสำเร็จของเขาในการนำเวลเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของยูโร สองพันยี่สิบ ก่อนผ่านเข้ารอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง บ่งบอกทุกอย่างในตัวของมันเอง แต่สิ่งที่อาจจะทำให้ได้รับการยกย่องน้อยกว่านั้นคือ ผลงานที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เขาคุมทีมชาตินั้น มีนักเตะสำรองมากมายที่สามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดสู่ทีมชุดใหญ่ได้ นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นโดยตรงที่ลิเวอร์พูลโดยการที่ผู้เล่นจากอะคาเดมี่หลายคนของเราประสบความสำเร็จอย่างมาก บนเวทีระดับชาติ ภายใต้การชี้นำของร็อบ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน